สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมนะวันนี้พบกับผมคนเก่าคนเดิมนะครับ gamer clas C นะครับผม <laughs> ปกติเปิดคลิปมาไม่เคยพูดชื่อช่องตัวเองวันนี้ก็พูดหน่อยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม I นั่นเองนะครับผมนะ I R R Scary นะครับผมนะ Killer Creepy นะครับ ชื่อใน Play Store เนาะ ก็วันนี้เราอยู่กับบทเสริมนะครับ2 รุม 1 2 เท่าของความกลัวนะครับผม2เท่าของความท้าทายต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมนะกับกระสือและชาลีออกไล่ล่าในด่าน นะออกไล่ล่าในด่าเดี๋ยวออกไล่ล่าในด่าคืออะไร <laughs> ก็ผมก็ไปซื้อมานะก็ปลดล็อกไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับ คือกระสือนี่ก็ น่ากลัวแล้วบวกชาลีเข้าไปอ่ะโอเคไม่รู้ว่าน่ากลัวไม่น่ากลัวผมอะ โอ้จะปิดต้องโหลดโอ้ผมต้องเปิดเน็ตนะแป๊บนึง ปิดทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเข้าใหม่ <laughs> โอ้ขอโทษครับลืมเป็นเน็ต โอเคโหลดไปดิ โหลดไปโหลดไป เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็จะสงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์ปีนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะ แบบเป็นยังไงนะแต่ผมก็ลุ้นนะลุ้นให้มันมีเหมือนปีก่อนๆนะ <laughs> ให้มันมีแบบเหมือนตอนที่ยังไม่มีโควิด เผื่อบางทีตอนเย็นผมเลิกงานผมจะไปเล่นกับเขาบ้าง <laughs> ระมัดระวังเอ้ยไม่ใช่ระฆังไอ้บ้าระมัดระวังอะไรล่ะ ระฆังพักเรียนเฮ้ย มันเป็นด่านโรงเรียนเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยผมไม่ได้ไปศึกษามาด้วย ผมเล่นสดๆให้ท่าน ผู้ชมได้ดูเลยมานี่เป็นไงอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอย่าไปโฟกัส เจ็บตา โอ้โหแล้วล็อกเกอร์อย่างเยอะเป็นทางหนีคือทางไหน บอกก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้แล้วเปิดมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราจะเข้าห้องนี้ก่อนเนาะ ในวิทยุ อย่าไปเปิดดีกว่านะครับอันนี้กระดานดำเฮ้ยกระดานดำหรือกระดานขาวกระดานเขียวเฮ้ยไม่ใช่นะ เปิดมาก็เล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะ โอ้แล้วนึงกูเข้ามาในนี้ไม่มีอะไรให้เลยโอ้มันก็อย่าเกินไป เหมือนต้องหนีผี2ตัวท่านผู้ชมคิดดูนะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะผมบอกเลยขอตายดีกว่า หมายถึงแบบขอสู้ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมเปิดแล้วมัน เอาแล้วเปิดแล้วปิดไม่ได้ด้วย โคตร เปิดแล้วปิดไม่ได้ อ๋อแต่ดีนะมันโอ้อันนี้น่าจะเป็นห้องสมุด โอเค โอ้ละมืดเหมือนกันนะ อันนี้คือไม่มีอ๋อมีแค่นี้เหรอ ไปทางไหนดีไปทางนี้ก่อนเนาะ ไปเราลองตรงไปก่อนนะครับ ตรงไปจะเจอบันไดเนาะแล้วก็เจอรูปกระตา มาแล้ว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  เช็ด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 มาทางไหนวะ มาทางไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อน เข้ามาในห้องนี้ก่อนเลย โอ้โหอันนี้อยู่บันไดอันนี้อยู่ตรงห้องไอ้นี่โอ้โห ยากเกิน ยากเกิน ผมบอกเลยยากเกิน ผมได้เพิ่งจะได้5แล้วผมหลงมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย อันนี้คือแผนผัง อ๋อโอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ อันนี้คือเข้าไปยัง อันนี้คือเข้าแล้ว โอเคเราจะมาตรงนี้เฮ้ยมันมาทางไหนวะ โอ้โหยากเหมือนกันนะ <laughs> เอาแล้วเจองานหยาบแล้วผม ขอดูอีกดิ ไอตัวกระสือไอตัวกระสือมันอยู่ห้องเดียวกับผมแต่ไอชาลีอะไม่รู้อยู่ห้องไหนตอนเนี้ย โอ้โหโคตรแย่ ผมคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยที่แม่งเอาโหมดนี้มาเล่นเนี่ย ไปทางนี้กันเนาะ และไอตัวชาลีอะต้องระวังอย่างหนึ่งมันวาร์ปได้ มันวาร์ปผ่านรูปมันอะ ผมว่าแม่งเจอว่ะ มีประเด็นแน่ๆเอ้านั่นไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ กูหนีเข้าห้องน้ำเอาดิมึงทำอะไรกูไม่ได้นะ เฮ้ย ปิดประตูแม่งเลย ไม่ใช่มันทะลุเข้ามาได้นะเว้ย มันมาได้ปะ โหผมบอกเลยหนึ่ง EP ตัวเนี้ยก็ ขี้แทบลาดแล้วนะครับ มี2ตัว เนี่ยมันวาร์ปตามรูปแบบเนี้ยได้เนี่ย ผมเคยเจอไปแล้ว ขอตรวจดูหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีของอะไรเหรอ มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห หายากนะ มันโรงเรียนมันใหญ่นะ ผมว่า ใหญ่กว่าไอ้โรงพยาบาลอีก ดีไม่ดีผมจะหาทางออกไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ไปไหนต่อดีวะเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าเนาะ ไม่รู้ว่ากดแม่งไปก่อน เปิดมา ต้องดูดีๆครับ ถุงมันซ่อนตามแบบพวกเนี้ย โอ้โห แล้วหลายห้องหลายชั้นเหลือเกิน ไปไงต่อปัญหา ออกทางไหนออกทางไหน เอาละเอาละเอาละ แย่ละ โอ้โหอยู่ห้องไหนวะเนี่ย อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำผู้หญิงเอา ต้องลงปะ ลงไปจะเจอไหมเนี่ย จะเอ๋ จะเอ๋ท่านผู้เจริญจะเอ๋ท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญ ลิ้นพันลิ้นพัน ยังมีตรงไหนที่ผมยังไม่ได้ไปมั้งปะ ตรงนี้เหรอ โอ้13แล้วนะทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนะครับโอ้โห14 15มาดิเอา15มาเลย อีก5ถุงว่ะ ผมว่าสิวๆแบบว่า เฮ้ย อย่าบอกนะมันมีรูปไอ้นั่น เฮ้ยมันมาว่ะ มาทางไหนก็ไม่รู้นะ ห้องนี้ผมเคยเข้ายัง น่าจะยังเนาะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันอุ๊ย เฮ้ยมันวาร์ปเข้ามาตามรูปได้ผมลืม ในห้องนั้นมีรูปอยู่ โอ้โห ดูก่อน มันออกไปนะมันไปตรงบันได โอ้โหยากว่ะ เฮ้ยยาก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 เอาโอ้ โอ้ ยากนะ <laughs> อันนี้คือความยากปานกลางเนาะ โหใช้คำว่ายากจริง เคล็ดลับอะไรระดับความยากที่สามารถปรับเลื่อนได้ระดับยากขึ้น เอาแบบง่ายไปเลยไหม <laughs> เอาแบบมือใหม่ไปเลยไหม เฮ้ยมันยากอยู่นะมันยากอยู่ คือปัญหาคือว่าเราต้องหนีผี2ตัวไง คือผมหนีไอตัวชาลีได้แล้วเมื่อกี้แล้วผมมาตรงประตูเว้ยและตัวกระสือมันโผล่มา แล้วมันทำไมมันไม่ขึ้นวิ่งวะเลยผมไม่ได้สังเกต โหยากเหมือนกันนะ ดีนะไม่มีโหมด3อ่ะถ้ามี เฮ้ยโหมดนี่ผมว่าต้องเอาไปเล่นกับเพื่อนเนาะ เอาไปเล่นกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยอ่ะ <laughs> โอ้โห ยากอยู่นะอ่ะเอาเป็นว่า นี่ เอาเป็นว่าเอาไว้คร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะผมนะนี่ตั้งแต่เช้ามาผมยัง ไม่ได้พักเลยนะทำนู่นทำนี่ไปล้างรถเสร็จก็รีบมาทำคลิปนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นต้องไปรับพ่ออีกนะเนี่ย ก็ยังว่าต้องตุนคลิปไว้นะครับกลัวท่านผู้ชมเหงาเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมนะ เอาว่าเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาเล่นให้ดูนะครับแต่ขอไปศึกษาก่อน <laughs> โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ